Hva er det for noe? Det er en prest? Skal vi gifte seg?
สวัสดีค่ะ ตอนเช้าที่กระบี่นะคะ ตอนนี้อยู่ โรงแรมเรายังไม่ได้ลงไป
Ja, det skal vi.
<laughs> กำลังสิลงไปหาของกินแล้วก็สิไปเหมาเรือพี่น้อง สวัสดีทุกคนจ้าเดี๋ยวแม่ไก่สิถ่ายคลิปไปให้เมืองเด้อ เท่านี้นะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปลงเรือนะคะกับ เรือสามที่สุด ไป วันนี้เรามาเที่ยวกระบี่นะคะ เราจะไปเที่ยวเกาะ ได้นำ ได้จะถามว่ามาลงเรือได้จากมันเนี่ยมาลงเรือกันเลย อันนี้ลุง <laughs> แม่ไก่จะพาไปเที่ยวเกาะแล้วจะไปได้ใส่ชูชีพบอกแม่ไก่ว่าน่าบ่เป็น เที่ยวเกาะกันค่ะ เที่ยวเกาะกัน อู้พี่น้อง
หลานนั่นนะฮะเรียกเต้นฮะเรียกตกขึ้นแข้ง จับหลานนั่นนะฮะ
ฮะ ยา
เรียกจับหลานนั่นนะฮะเรียกหลาน
สวยมาก สวยมากเลย น้ำใสมากเลยค่ะ อ่า คนหลายหลายพี่น้องแม่ไก่เหมาเรือมา เอา ฮะ แซ่เข้ามาแซ่ลูกเดี๋ยว
Er det svømme?
ยาฟิสเดปรา
Det er padde! Det er padde, baby!
ฮะ
Vi må fange mus!
อันใดก่อน เออ อุ้ยคนน่ะ เมืองทรายงามงามพี่น้อง คนน่ะ อู้ย มื้อนี้อากาศดีบ่ค่อยแดดปานใดเด้อจ้าทุกคน เมืองพุ่น อันนี้จะเป็นเรือคันที่ แม่ไก่เหมามาย้ายจะดอมาลงน้ำ ยายจันหอมเฝ้ากระเป๋า เป็นเรือแม่ไก่เหมามานะจ๊ะ ตอนนี้เราก็พากันมาถึงที่ ทะเลแหวกนะคะ ทะเลแหวก ที่แรกของเราที่มาลงนะคะ วันนี้ โอ้สวยงามพี่น้อง คุณน่ะ อู้ คุณน่ะ สวยมากอ่ะไอปีนฮะลิก็ดู แบตเตอรี่ น้ำสวยสี ครามเป้าหมายแล้วก็ไปต่อนะคะ
เที่ยวตลาดมาเนี่ย การสปิดตลาด นี่ก็ เวลาทำงาน
อันหนึ่งสองโอเค
เอาก็ขึ้นบันไดได้ โอ้ย ลอยอ่องลองอ่องลองเลย
บ่ลงสิแหละ
ว่า ข้อยบ่มักการโลดโผน
โยกไปโยกมาก็สิวิ่งเด้อ โอ้ยมันมันใกล้วิวเขาโพดมันบ่
อ้าวแกเจ้าก็ลงไปไทยให้มันนั่นตัว
เฮ้ยเวียนหน้ามืดตาลายแล้วบัดนี้กูสิเมาแล้วบัดนี้
ไม่ว่ามันเริ่มแล้วหรือข่อย
อืม
อยู่กับเมียเก่าตี
โยกกูสิห้าแตกห้าแตก
ว่าเฒ่าจั่งซั้นจั่งซี้ ตีหุ่นบ่ดีโอ่งมังกรก็ยังบ่ท้อ อยู่กับเมียใหม่เป็นจั่งใดคักบ่ล่ะอีพ่อ นั่งเฮ็ดกอซอ ถามหาตั้งแต่เมียเก่า เมียใหม่เป็น จั่งใด
ไปหาถ่ายรูปเรียนสักสองสามอันก่อนไปตักไป
มาลอยมาพี่ลอยมาพี่ พอลีนนะเข้าแม่สวิมมานะ เร็วเร็ว โอ้ยเดี๋ยวมาพริ้งด้วยเหรอ
โอ้โหแรง
อ่ะไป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 รถ อีกโซแนมมาโบดอะฮะอีกโซแนมมาพอลีนนะ กดได้กดอัน อีกโซแนมมา โอ้ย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  ก็สแวมมาทินมามาสแวมมาทิ้งมามาสแวมมัน อีกโกบาลสแวม โอ้ยมันคือขั้นดัก ยะ มาสิดู
Mamma har lite sån här.
โอ้ยยาซอน ฮะ
Alle sammen tror du er rar. Og lever. Kom, Jack.
Kan du svømme, Pauline? Du, swim, swim.
Nei, det her kan du ikke.
เอาเฝ้าไปนะเฝ้าไปนะ คอมเมนต์คอมเมนต์ คอม คอมพาวลีนนะคอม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  โอ้ยาซ่อนซ่อนลิกตีซ่อน อ้า ไปเลิกไป
ลุง ลุงผมอยากไปนั่งโขดหินถ่ายรูปแหม
<laughs> พยาพยาพร
ตาบ่เห็นหง
โอ้ยหน้าตาในประคำขี่นะเนาะ
จากว่าตัวคนอยู่ใส่
<laughs>
ตัวคนเราบ่เห็น
อ่า
เห็นไหมล่ะเห็นไหม
เห็น
เห็นแล้ว
ฮัลโหล
ว่า ไหนล่ะบัดนี้
ตัก <laughs>
โอ้ยปวดโลกปวดเลยเว้ย ตามองไม่เห็นหัว
เปเลอเปอสือเปเลอเปอสือ
หลานน้อยยกกลางน้ำคนเดียวไม่เห็นโอ้ย
เราสู่ตายแท้ว่าพ่อลีนนะ
มันได้ตายแล้วมันได้ตายมันก็
ลง ลงถ่ายรูปของจักรูปเนี่ย
ใส่แล้วมันตายยังใส่เลยเนี่ย โอ้ยมันบ่เห็นกูตัวนั้นเสือว่ะ
ลุงพร
เออ
ถ่ายรูปให้จักรูปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตตาคนต้องดัก
เดี๋ยวไปเห็นห่วงแล้วบ่เจ้าเนี่ย
<laughs> โอ้ยพอลีนนะดูแม่ลิฟลิงก็พอลีนนะครับ อย่า อย่าพอลีนแม่ลิฟลิงพอลีนอีก
เอาอะ
อีกแลก
นั่งล้อโดนแล้วเด้เนี่ยเนี่ยกดเอากล้องผมเนี่ยถ่ายเนี่ย
แล้วจะหมุนไปให้เอา
แล้วกล้องบ่คือกัน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตายหิมเฮียงสั้น
มันบ่เห็นห่วงก็ยังมันบ่เห็นตัวคน
อันนี้กล้องเจ้าบ่เห็นห่วงกล้องผมจะก็เห็นห่วงมาเอาเนี่ย
มันก็สิคือกันตายมันตัว
เห็นภูเขาเหมือนทั้งลูกบ่
มันบ่เห็นหยังเด้อเนี่ย
เอาเจ้าเหลียวบ่เห็นนี่กล้องผมยัง
มันแสงแดดมันกองโทรศัพท์เนี่ย
นี่กล้องผมจะค่อยเห็นโทรศัพท์จะค่อยเหลียวเห็น เอาเอากล้องผมไปถ่ายเบิ่ง เจ้าผู้เปิดแสงไว้
เออมันก็เห็นมันพอเห็นพอเห็นมีนี่กู
เห็นว่า
เอออันนี้เห็นด้วยกันน่ะ
เออ
เนี่ยมันคือตายแล้วล่ะ
เอา บ่ไปกวนอย่างนี้มันถ่ายได้แค่รูปเดียว
ตายซื่อๆก็ตายลูกความก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดแม่มันหยังอยู่น่ะก็ได้
ได้เป็นซูมหน้าจอไหม เอาเห็นเขารูปคุณนะลูก
ฮะ
เห็นเขารูปคุณนะ
ของเขาลูก
อ่า
ไก่เอานั่นสายพานมาดากอะตัวนั้นมันจังบ่ขึ้นไปสูงพานมาดากให้เผาลีนน่ะ ไก่ตัวนั้นน่ะมันพานมาดากอะน่ะตัวย่อยย้ำย่างอะน่ะ เตี้ย
ครับมันก็ดังเป๊กเล็กเล็กเล็กหมดเลย
โอเคได้รูปนั่งแล้วบัดนี้เอารูปยืนเด้อ
เออ เออ
เอา ถ่ายรูปตัวก็ได้
เอา
ติดมาเลี้ยงละ เห็นเขาบ่
เห็นเขาบ่บอก
เมียใหม่
เออ
เป็นจังใด
เอา
เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปลงข้างล่างแล้ว
เอาใคร
คือไม่รอดมันจะโดนลงข้างล่าง
เอามาพากันไปอยู่ไกลแต่แม่กับลูกน่ะแม่
ไม่น่าขึ้น
พากันยับมาพี่ ยับมาพี่อีก ยับมาพี่
เอาต้องเขาเล่นว่า